ปวดใจยังแห้ง มานอนตะแคงแทงปอกเด้ง
เคลียร์หน่อยนะเคลียร์หน่อย
เบิร์ดเลยเบิร์ดเบิร์ด เบิร์ดเลย
อ๋อเนี่ยอยู่ต้องแพงมั่ว
โอ้ไอ้สัตว์
โอ้โห
มึงไปตบเขาทำไมอ่ะ
เฮ้ย
แล้วเดี๋ยวมันตบมึงมั่งอ่ะ
มาแล้วควันน่ะเนี่ยน้อง
ไอ้
มันมั่วมันร้องมั่ว
อะไรอยู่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 มาตบได้ไง
มาลงขวัญ
พี่
เออ
เดี๋ยวก่อนผมขอถามหน่อยปลาอะไรเนี่ยปากแหลม
โอ้
นะ
เวลา
ไปไอ้
ไม่ใช่
ปลาอะไร
ปลาบู ปากมันแหลมเนี่ย
ไม่
สนุก
ไม่แหลมอ่ะปลาอะไรปากแหลม
ปลาบู
ผิด
ปลาอะไร
ปลาซิว
เออแหลม
แล้วปลาอะไรปากแหลมปากปลาซิว
อ่าปลาลิวกิว
ไม่ใช่
อะไร
ปลาซิวอุย
พ่อมันปลาซิวอุย
มันผสมกับปลาดุก
อ๋ออ่ะชมชุดต่อไปครับ
เดี๋ยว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 ขอถามหน่อย
อะไรกัน
แล้วปลาอะไรที่ขี้เกียจไม่ทำอะไรเลยอ่ะ
ปลาตาย
ไม่ใช่
ปลาอะไร
ปลาวาน
วานอ๋อวานเข้าไปทั่ว
อ้าวก็มันวานอยู่เรื่อยมันไม่เคยทำอะไรเลย
เออเมื่อยไหมน้อง
ไม่เมื่อยหรอครับ
เอองั้นยืนข้างหลัง
กูเอา
จะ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 ใช้ผมไปทำอะไร
มันจะตบมึงอีก
อ่า
กูเอาสี่พันนั่นแหละ
อะไรนี่ตะเพชรอะไรลืมไปเหอะ
ที่แตกก็เขาเห็นกันทั้งนั้นไหนฮะเฮ้ยรับผิดชอบด้วยว่า
เออ
นาฬิกาอะไรปากแหลม
ไอ้กา มึงไม่มีอารมณ์เว้ยฮะ
ไม่รู้เหรอในกาอะไรปากแหลม
หงุดหงิด
ในกาอะไร
ไม่รู้นี่ดอกบัวคอยอะไร
ดอกบัวคอยคนมาเก็บ
คอยหลวงตา
มันเกี่ยวยังไง
หลวงตามหาบัวไง
อ๋อ
แล้วมดอะไรหาไม่เจอ
หมด
มด
หมดแล้ว
มดมดตัวนี้ไอ้สัตว์
เออ
ไอ้เหี้ยวันนี้แม่มโคตรหงุดหงิดเลย
แล้วปลาอะไรที่นายชวนหลีกภัยไม่ชอบ
ไอ้นี่มึงใฝ่คุกด้วยไม่ขำด้วยนะ
ไม่ถามอยากรู้อ่ะ
ปลาอะไร
ผมถามพี่อ่ะปลาอะไร
ยอม
ปรากฏว่าได้เป็นฝ่ายค้าน
เหรอ
ปลาอะไรปากสนิท
อ้าวปลาตาย
ไม่ใช่
ปลาอะไร
ปลาช่อน
อ้าวช่อนพ่อมันสนิท
ปลาช่อนต้ม
โอ้สนิทจริงๆพี่
สนิทไง
สนิทจริงๆเลย
ปากเหรอเสียง
เสียงปากสนิท
เฮ้ยนี่เขานึกไงเขามาเล่นกับกูเนี่ย
เสียง
อ้าวก็ไปบอกให้มันเล่นน่ะ
สายันเคลียร์หน่อยสิเคลียร์หน่อยสิให้ให้สายันด่าหน่อยพี่ไม่งั้นมันจะเลื้อรัง
ผมเล่นกับพี่เมื่อไหร่ไม่เคยตั้งวงกันเลย
ด่า
เอ๊ะเพชร
นี่ไอ้เพชร
มันเรื่องอะไรเนี่ย
ไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ย
คนโง่เลยเนี่ย
โคตรโง่เลยนะเนี่ย เออเออ
กะแอมพี่กะแอม
อ้าวหลับแล้วมั้งเนี่ย
ยัง นี่มึง
เดี๋ยวมึง
เดี๋ยวจะฆ่าแม่งตายไหมไอ้เหี้ยนี่
โอ้โหเฮ้ยทำไม
โอ้โห อะไรไม่ไอ้เหี้ยนี่
มันชัดนี่วะ
เนี่ยเวรกรรมแบบว่าองค์กร
เวรกรรมใครก่อ ด่าไป
ไม่
มานี่
ครับ
เดินทำไมอ่ะ ถามดิเดินทำไมอ่ะ
อ๋อสองมืออยู่
ซ้อมมวยอยู่
เฮ้ยกลัวโดนนะสิไม่กล้าว่า
ตั้งแหมมึงมาอยู่กับกูเนี่ย
เนี่ยเวน
เรื่องอะไรอะ
ไป
อะไร
อ้าวดูสิยอมมันได้ง่ายงั้นแหละ
ครับเป็นด้วย
อะไร
ครับเป็น
เรื่องอะไรจะให้กราบตีนแล้ว
อ้าว อ้าวโอ้ยอ้าวโอ้ย
อยู่ๆไม่ให้กราบตีนได้ไง
นี่มีเรื่องโยกเลยโยก
เอาว่า
เฮ้ยอยู่ๆอืมเดี๋ยว
เอาดิ
อย่านะ
ยาเลยสวย
ไหนแน่
แน่เว้ย
นายอยู่ไหนวะ
ตาม
ลานปีอะไร
ไปตาย
บ้านปีกระต่าย
อ้าว
ติดตามความบันเทิงหลากหลายรูปแบบได้ที่ Channel Right Comedy กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ และอย่าลืมกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือนคลิปสนุกๆ ให้ท่านได้ดูกันครับ